ปกติแล้วนะครับปูนขาวที่นำมาใช้ในเรื่องของการเกษตรเนี่ยมีค่อนข้างจะหลากหลายวัตถุประสงค์แล้วก็สามารถใช้งานได้อย่างหลากหลาย ซึ่งวันนี้เราก็มีเทคนิคดีๆอีกเทคนิคหนึ่งนะครับคือการใช้น้ำที่แช่ปูนขาวมาใช้ในการรักษาโรคพืช ซึ่งมีปัญหามาจากเชื้อราสำหรับวิธีการทำนะครับหลังจากที่เราเตรียมน้ำเปล่าใส่ภาชนะมาแล้วนะครับน้ำเปล่าห้าลิตรให้เราเทปูนขาวเนี่ยลงไปในน้ำเลย ปูนขาวใช้หนึ่งกิโลจากนั้นเราก็จะใช้ไม้คนคนให้ปูนขาวละลายกับน้ำก่อน หลังจากที่เราคนเสร็จขั้นตอนต่อไปคือเราจะปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้นะครับให้น้ำปูนขาวเนี่ยตกตะกอนก่อน ซึ่งจะใช้เวลาประมาณหกชั่วโมงก่อนที่เราจะนำไปใช้งานได้ ตัวอย่างน้ำปูนขาวที่พร้อมใช้งานเขาจะตกตะกอนแล้วก็จะเหลือส่วนที่เป็นน้ำใสๆเนี่ยอยู่ด้านบน เราจะเอาน้ำส่วนนี้นะครับไปใช้ในการรักษาโรคที่เกิดจากเชื้อราให้กับพืช ซึ่งน้ำปูนขาวที่เราทำในวันนี้นะครับเราจะไม่มีการผสมน้ำอีก ในการฉีดพ่นนะครับเราจะฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่มให้ทั่วทั้งกระถางเลย ซึ่งคุณสมบัติของปูนขาวเนี่ยก็จะสามารถที่จะดูดความชื้น แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยแห้งสามารถทำเป็นฟิล์ม เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโรคพืชได้ง่าย ตัวนี้จะมีคุณสมบัติในเรื่องของการรักษาโรคนะครับการลดการเกิดของโรคที่เกิดกับพืชผักของเราได้ดี สามารถที่จะใช้ได้ผลจริง เทคนิคการใช้น้ำปูนขาวรักษาโรคพืชเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการใช้น้ำปูนขาวในการรักษาโรคพืช ปกติแล้วนะครับปูนขาวที่นำมาใช้ในเรื่องของการเกษตรเนี่ยมีค่อนข้างจะหลากหลายวัตถุประสงค์แล้วก็สามารถใช้งานได้อย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการใช้ในเรื่องของการเป็นวัสดุฆ่าเชื้อนะครับในบ่อกุ้งบ่อปลาต่างๆ หรือจะเอาลงไปในไร่นาเพื่อที่จะทำการปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่างของดิน ซึ่งวันนี้เราก็มีเทคนิคดีๆอีกเทคนิคหนึ่งนะครับคือการใช้น้ำที่แช่ปูนขาวมาใช้ในการรักษาโรคพืช ซึ่งคุณสมบัติของปูนขาวเนี่ยก็จะสามารถที่จะดูดความชื้น แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยแห้งสามารถทำเป็นฟิล์มเพื่อป้องกันโรค ซึ่งตัวคุณสมบัติของปูนขาวเนี่ยจะมีทั้งการปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่าง ไม่ให้เกิดโรคพืชได้ง่าย สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมมานะครับสิ่งแรกเลยสิ่งที่เราต้องมีก็คือปูนขาวใช้หนึ่งกิโลซึ่งเราจะมีไม้คนแล้วก็มีภาชนะมีน้ำเปล่านะครับน้ำเปล่าห้าลิตร สำหรับวิธีการทำนะครับหลังจากที่เราเตรียมน้ำเปล่าใส่ภาชนะมาแล้วนะครับให้เราเทปูนขาวเนี่ยลงไปในน้ำเลย จากนั้นเราก็จะใช้ไม้คนคนให้ปูนขาวละลายกับน้ำก่อน หลังจากที่เราคนเสร็จขั้นตอนต่อไปคือเราจะปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้นะครับให้น้ำปูนขาวเนี่ยตกตะกอนก่อนก่อนที่เราจะนำไปใช้งานได้ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณหกชั่วโมงครับนี่ก็คือตัวอย่างน้ำปูนขาวที่พร้อมใช้งานอ่าก็คือเราแช่ไว้หลังจากเราแช่แล้วหกชั่วโมงเนี่ยเขาจะตกตะกอนแล้วก็จะเหลือส่วนที่เป็นน้ำใสๆเนี่ยอยู่ด้านบน เราจะเอาน้ำส่วนนี้นะครับไปใช้ในการรักษาโรคที่เกิดจากเชื้อราให้กับพืช ซึ่งน้ำปูนขาวที่เราทำในวันนี้นะครับเราจะไม่มีการผสมน้ำอีกก็คือเราจะเอาตัวนี้ไปพ่นเลย ซึ่งการใช้งานเราก็จะรินเอาน้ำหรือเอาส่วนที่เป็นน้ำเนี่ยใช้ในการฉีดพ่นเพื่อรักษาโรคพืชนะครับ นี่เป็นตัวอย่างของโรคที่เกิดจากเชื้อรา ตัวนี้เป็นแตงกวานะครับสำหรับพืชตระกูลแตงเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อราได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นพวกราที่ใบนะครับ เป็นราสนิม ราน้ำค้างต่างๆนะครับ ถ้าเกิดเชื้อราเจริญเติบโตเขาจะทำให้ใบไหม้เป็นจุด ซึ่งลักษณะตอนนี้ก็เริ่มเหลืองใบเหลืองเป็นจุดแล้ว ตัวนี้เราจะใช้น้ำปูนขาวนะครับมาช่วยในการรักษาโรค ซึ่งถ้าเกิดเราปล่อยไว้เลยนะครับ ไม่มีการรักษาเนี่ยจะทำให้เกิดความเสียหายก็คือยอดจะไม่เดิน แล้วก็ผลผลิตเนี่ยก็จะลดลงหรือไม่ได้เลยครับในการฉีดพ่นนะครับ เราจะฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่มให้ทั่วทั้งกระถางเลยนะครับตัวนี้ โดยปกติแล้วนะครับ วิธีการใช้น้ำปูนขาวในการรักษาโรคพืชเนี่ยเราจะทำเมื่อเราเห็นปัญหาที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโรคแคงเกอร์โรคเกี่ยวกับพวกไม้ตระกูลส้ม ตัวนี้เราสามารถทำแล้วก็ใช้งานได้เลย เพราะว่าใช้เวลาทำไม่นาน หรือว่าเป็นพวกพริกเนี่ยถ้าเกิดมีปัญหาเรื่องการเน่าการร่วงหล่น ดอกร่วงหล่น ซึ่งมีปัญหามาจากเชื้อราเราก็ทำแล้วเราก็ใช้เลยแล้วก็นาข้าวนะครับถ้าเกิดเป็นใบไหม้เนี่ยแก้ปัญหาที่เร็วที่สุดก็คือเราสามารถใช้น้ำปูนขาวไปพ่นได้เลย น้ำปูนขาวเนี่ยสามารถที่จะใช้งานกับพืชได้ทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับพืชผักสวนครัวหรือไม้ผล ตัวนี้จะมีคุณสมบัติในเรื่องของการรักษาโรคนะครับการลดการเกิดของโรคที่เกิดกับพืชผักของเราได้ดี ในการใช้ปูนขาวหรือน้ำปูนขาวนะครับจะมีความประหยัดเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อพวกสารเคมีที่กำจัดโรคพืชโดยตรง ปูนขาวเนี่ยจะราคาถูกกว่า แล้วก็มีความปลอดภัยนะครับเพราะว่าปูนขาวเนี่ยจะไม่มีอันตรายแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับปลอดภัยทั้งผู้ใช้และผู้บริโภค สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับการใช้น้ำปูนขาวเพื่อรักษาโรคพืชเนี่ยเป็นวิธีการทำที่ง่าย สามารถที่จะทำแล้วใช้เวลาไม่นานแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้ ซึ่งการนำไปใช้งานเนี่ยก็ได้ผลดี ปูนขาวเนี่ยมีประโยชน์ค่อนข้างที่จะหลากหลาย สามารถที่จะใช้ได้ผลจริง เทคนิคการใช้น้ำปูนขาวรักษาโรคพืชเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ